นี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับได้เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านสัญญาเพชรเศษนะคะท่านนายอำเภอแม่สอดเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้
ร่วมพร้อมใจ สร้างสรรค์ไทยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โปรดเลือกคนดีที่มีพลัง เลือกคนที่ใจมุ่งหวังเทศบาลเรานั้นมีประชาธิปไตย สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เลือกสทคนดี นายกเทศมนตรีมีความเป็นผู้นำ เข้าคูหากาสองใบไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้ง เลือกให้สมใจหวังเพื่อท้องถิ่นเรานี้